ครับ ผมมาเลี้ยงวัว ที่ อยู่ตรงวัดบ้านโจครับเลาะล็อก ทางขวามือนะครับ นี่ไงทาง ตรงมานี่ครับผมไล่ตรงมานี่แล้วก็มาเข้ามาเส้น มาทางนี้นะครับนี่ไงมากินหญ้านะครับ ที่ ตรงนี้อยู่ตรงเลาะวัด ที่วัด หินลาดนะ ล็อกกลับใกล้ตรงวัดหินลาดเดี๋ยวมีมีทางมาตรงนี้ไงกินมานี่ครับเข้ามาเส้นนี้ครับก็มากินครับนี่ไงดู กินหญ้ากันนะ โอเคครับ นี่ไงมากินหญ้ากินหญ้ากันกินหญ้ากันครับ ดูนี่นี่นี่วัว กินหญ้า นี่คือหญ้าของเรา กินครับกินครับ นี่ไงกินหญ้า <coughs> นี่ไง กินหญ้ากินหญ้าครับกินหญ้ากินหญ้า นี่ไงได้กินหญ้า นี่ไงว่ากินหญ้านะครับ โอ้หญ้าเยอะแยะ กินไปกินไป โอเคโอเคกินหญ้านะครับ โอ้นี่ <laughs> ตอนถ่ายมากล้องก็สวยอยู่ frame rate ก็คมชัด frame rate ก็คมชัดมาก หญ้าก็ก็ ก็สสวยแล้วก็งาม กล้องก็คมชัด นี่ฮะ โอเคโอเคการพูดก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่มันก็ เป็นแค่เป็น อะไรนิดหน่อยไม่เป็นไรไม่เป็นไร อุ้ยอะไรวะอะไรวะ อืม มามากินหญ้าตรงนี้หญ้าเยอะแยะกินเลยครับ วัดก็สาธุนะขอพรหน่อยนะครับ ขอให้การเลี้ยงให้ดีนะครับสาธุ นี่ไง วัดบ้านหินลาด อืม อืม โอเค ลำพังก็ ทำ YouTube คนก็ก็ถือลำพังผมผมก็ทำคลิปก็ถือแค่โทรศัพท์โทรศัพท์นะครับ แค่ไม่มีทีมงานเสริมผมก็แค่ ก็แค่ ถือโทรศัพท์ถ่ายเอาเองคนเดียวมันไม่ได้มีทีมงานเสริมครับ แล้วเราก็อยากหาทีมงานเสริมอยู่ด้วย ถ้าสมมุติถ้าเกิดได้ทีมงานเสริมผมจะให้ผมจะเลือก พี่บอย พี่ทศ และก็พี่ดามครับ มาเป็น สมาชิกเสริม ยังไม่รู้ว่าจะได้ตอนไหน ต้องทำไปคนเดียวไปก่อน นี่ครับ ยังไงว่ากินหญ้า ยังไงยังไง กินหญ้ากินหญ้า มีเพื่อน โอเค ยังไงเพื่อนกำลังไป วัวเราในวัวเขา โอเคกินนี่กินนี่กินนี่ไม่ต้องไปไหนไม่ต้องไปไหนกินนี่ละ อุตส่าห์ได้เจองานงานอุตส่าห์โอกาสนี้ก็ต้องได้ทันทีโอกาส นี่ไงในการกินหญ้าของเรา โอเคโอเคครับวัวกินหญ้าโอเค เล็มกินทุกตัวก้มกินทุกตัวนะครับ วัวกินหญ้าทุกตัว นะครับ อ่า ยังไงวัวทุกตัว อันนี้อันนี้อันนี้ควายเลี้ยงนะครับ อันนี้ควายอันนี้ควายเลี้ยงนะครับอันนี้อันนี้คือวัว อันนี้คือวัวนะครับ นี่คือผลผลิตรายได้ของเรานะครับการเลี้ยงวัวก็เหมือนเป็นก็เป็นผลผลิตรายได้เหมือนกัน อ๋อโอเคการพูดก็ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ โอเค อาจจะพอได้อยู่ ว่าก็ร้องทำไมวะว่ากินอยู่นี่อุตส่าห์หมูอุตส่าห์หมูก็อยู่เพื่อนก็อยู่นี่ จะไปไหนวะ ก็กินอยู่นี่ไงเออแบบ บอกง่ายๆหน่อยได้ดี กินนี่แหละกินนี่ละ ไม่ต้องไปไหนไม่ต้องไปไหน แบบนี้นะ โอเคกินหญ้าโอเค โอเคกินหญ้าแบบนี้นะครับ เอ่อการมากินหญ้าแบบนี้ก็ แบบ สวนยางงามก็ขอ จบคลิปไว้เท่านี้ครับ มาเจอกันคลิปหน้า กดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ สวัสดีครับแล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับสวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยล่ะ เจอกัน ไป